สวัสดีค่ะสาวๆ ถ้าพูดถึง rapper ตัวแม่ฝั่งอเมริกา ชื่อของ Nicki Minaj และ Cardi B ต้องแล่นขึ้นมาในหัวก่อนแน่นอน ด้วยลุคสุดเซ็กซี่ บวกกับ skill การแรปไฟแลบแพ็คคู่ ทำให้หลายคนอยากรู้เหลือเกินว่า ใครมีชีวิตดีกว่ากันนะ ว่าแล้วฤกษ์งามยามดี แอดเลยจะพาทุกคนไปล้วง เอ้ย สืบลับตับแลบชีวิตของพวกนาง ไลฟ์สไตล์กัน ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go Cardi B ก่อนจะมาเป็นเจ้าแม่ rapper แห่งวงการในปี สองพันสิบสาม นางเริ่มมีชื่อเสียงในโลกอินเทอร์เน็ต จากวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลทั้งบนอินสตาแกรมและวายจนกระทั่งปี สองพันสิบห้า Cardi B ได้ไปร่วมรายการเรียลิตี้โชว์ที่ถ่ายทอดชีวิตของผู้หญิงที่อยู่ในอุตสาหกรรมดนตรีฮิปฮอปทางช่อง วี เอช วัน ด้วยความฮอตและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้เป็นที่จดจำและมีคนรู้จักมากขึ้น หลังจากนั้นก็จัดสอง mixtape Gangsta Bitch Music Volume วัน และ ทู มาให้ดูกันเพลินๆ จากนั้นเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่อย่าง Atlantic Records และปล่อยซิงเกิลแรกอย่าง Bodak Yellow ก่อนจะดังเป็นพลุแตก ต่อมาเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า ไม่นานคาร์ดี้ก็ปล่อยซิงเกิลรีมิกของนักร้องชาวจาไมกาแชกกี้ ชื่อว่า Boom Boom และ เอ็ม วี แรกอย่าง Cheap as Weave ในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ หลังจากนั้นก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลใน บี อี ที Award ประจำปี สองพันสิบเจ็ด สาขานักร้องหน้าใหม่ยอดเยี่ยม และศิลปินฮิปฮอปหญิงยอดเยี่ยม ถึงจะชวดรางวัลไป แต่มีชื่อเข้าชิงก็เป็นการการันตีฝีมือได้ไม่เบาเลยค่ะ ทางฝั่งของคุณแม่ Nicki Minaj นั้น เข้าสู่วงการเพลงในฐานะนักร้อง backup ให้กับนักร้องแรปในท้องถิ่นในนิวยอร์กซิตี้ ต่อมาผลงานไปเข้าตาลิลเวย์น จนได้มาบันทึกเพลงร่วมกัน นั่นคือ Playtime is Over ที่ปล่อยออกมาในปี สองพันเจ็ด และในปีถัดมา นางได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งปีจาก Underground Music Awards และได้เซ็นสัญญากับค่าย Young Money Entertainment ซึ่งเป็นค่ายที่ลิลเวนเป็นคนก่อตั้ง ก่อนจะปล่อยอัลบั้มแรกอย่าง Pink Friday ออกมาชิมลางในปี สองพันสิบ ผลปรากฏเป็นไงรู้ไหมคะ เพลงของนางไต่ทะยานขึ้นสู่อันดับสูงสุดใน ยู เอส Billboard สองร้อย เลยค่ะ เมื่อเซ็นสัญญากับค่าย Young Money Entertainment ในช่วงต้นปี สองพันสิบ นางออกซิงเกิลแรก Massive Attack ตามด้วย Your Love หลังจากปล่อยได้ สอง เดือน ก็ได้รางวัล Best Hip Hop Female จากงาน บี อี ที Awards ในปี สองพันสิบ ก่อนจะมอบรางวัลนั้นให้กับลิลเวนไปค่ะ หุยแม่ น่ารักเวอร์ แต่ถ้าไปไล่ดูผลรางวัลในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบหก จะเห็นว่านิกกี้ฟาดมาทุกปี และบางปีก็มีช่วงชิงกันกับคาร์ดี้ด้วย หลังจากที่อัลบั้ม Pink Friday วางตลาดในเดือนพฤศจิกายน ก็จำหน่ายได้มากกว่า สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ก๊อปปี้ในสัปดาห์แรก และได้รับการวิจารณ์ในเชิงบวก ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก ฟาดจริงอะไรจริง จะว่าไปสองสาวนี้ถือว่าเป็น rapper ที่ชีวิตดีดี มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ชีวิตนี่หรูหรา น่าอิจฉามากๆ ส่วนใครจะรวยกว่า ไปดูกันจ้ะ เริ่มที่เจ๊บือก่อน ผู้มีเงินในบัญชีเกือบ แปดร้อย ล้านบาท และมีเงินเข้าปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท ที่สำคัญ คุณแม่ใช้เงินสุดมาก ทั้งมอบเงินสดกว่า สิบหก ล้านบาท ซื้อลัมโบกินีคันละ ยี่สิบสาม ล้านบาทไม่รวมภาษีให้ออฟเซ็ตผู้เป็นสามี และสารพัดสิ่งราคาแพงให้ลูกตัวน้อย จ่ายเงินไปกับค่าทำสวย และแฟชั่นต่างๆเดือนละไม่ต่ำกว่า แปด ล้านบาท ซื้อรถยนต์หรูสารพัดแบรนด์ ทั้ง Lamborghini Aventador McLaren เซเว่น ทเวนตี้ S Spider Rolls-Royce Cullinan หรือแม้กระทั่ง Maserati Levante นางก็มีจ้ะแม่ ไม่เพียงเท่านั้น นาฬิกายี่ห้อดังอย่าง Patek Philippe ฝังเพชร มูลค่ากว่า สามสิบสาม ล้านบาท เครื่องประดับ bling bling เพชร และพวกจิวเวลรี่ต่างๆ ก็มาเป็นคอลเลกชันที่น่าอิจฉาสุดๆ เห็นจะเป็นคอกระเป๋าเบอร์กินของ Hermès ถึง ยี่สิบหก ใบ ใบหนึ่งราคาตั้ง หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น ถึง สิบหกล้านห้าแสนบาท คิดดูว่ามีตั้งกี่ใบ เผลอๆทั้งหมดนี่หลักร้อยล้านเลยละมั้งเนี่ย ขณะที่พาหนะบนฟ้าอย่างเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ลำละกว่า หกร้อยหกสิบ ล้านบาท แม่บือก็จัดมา ด้วยเพราะชอบความสะดวกสบาย และยังได้ซื้อคฤหาสน์หลังละเกือบสองร้อยล้านบาท ในแอตแลนตาเอาไว้ด้วยเช่นกัน แหม รวยไม่รวยก็ดูได้จากการใช้เงินแล้วกันจ้า แค่เรื่องของแม่บือก็น่าอิจฉาแล้วใช่ปะ แอดขอเติมเชื้อไฟให้ลุกท่วมตาอีกครั้ง เพราะแม่นางนิกกี้ก็ไม่แผ่วเหมือนกัน อย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มูลค่าทรัพย์สินสุทธินั้นมากกว่า สองพัน ล้านบาท หรือราวๆสี่เท่าที่คาร์ดี้มีค่ะคุณ โอ๊ยตาย จะเป็นลม แถมคุณแม่นิกกี้ยังอวดรวยไว้ในเนื้อเพลง Seeing Green ด้วยนะ แค่นั้นยังไม่พอจ้ะ นางยังหมดเงินไปกับการซื้อรถยนต์สารพัดยี่ห้อ ทั้ง Rolls-Royce Cullinan Lamborghini Aventador สีชมพูบาร์บี้ แม้กระทั่ง Mercedes-Benz เอส แอล เอส เอ เอ็ม จี ก็มีค่ะคุณ เรียกว่ารถไม่แพง ไม่มีแรงขับที่แท้ทรู ส่วนที่อยู่อาศัยก็อยู่ในย่านมหาเศรษฐีอย่างเบเวอรี่ฮิลล์ โดยมีการเช่าบ้านเดือนละกว่า เก้าแสน บาทต่อเดือน ไม่ใช่แค่นั้นนะ ซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำละกว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทไว้ประดับบารมีอีก โอ้ย จะรวยไปไหนคะ ส่วนเรื่องเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ นี่ถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำ มีทั้งหลุยส์วิตตอง ชาแนล กุชชี่ แอร์เมส เวอร์ซาเช่ อีฟแซงโลลอง หรือเฟนดิก็มี ขณะที่เรื่องผมก็ไม่แพ้กัน ได้ข่าวว่านางจ่ายค่าต่อผมให้ยาวไปมากถึง สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถามว่าแพงตรงไหน คำตอบก็คือ ผมเป็นของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้มาจากคนคนเดียวกันด้วย สวย รวย ครบ จบที่แม่นิกกี้จริงๆ ขอแตะมือรับพลังความรวยสักหน่อยได้ไหมคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สาวๆสายเผือกอยากรู้เลยก็คือ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของสองตัวแม่ งั้นเริ่มกันที่เจ๊บือก่อนเลยค่ะ โดยในปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีข่าวซุบซิบออกมาว่า นางน่ะเริ่มคุยกับออฟเซ็ตแล้ว และพัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยมา และแต่งงานกันอย่างลับๆในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเจ็ด แต่หลังจากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาหลายปี พอถึงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ก็มีข่าวช็อกวงการ เมื่อแม่บือพบว่าสามีนอกใจ เลยยื่นฟ้องหย่า พร้อมกับตัดสินใจแยกทางกัน ยัง ยังไม่จบ อีกราวๆสองเดือนต่อมา ก็กลับมาคบกันอีกครั้ง และที่น่ายินดีสุดๆเลยคือ ในงาน บี อี ที Awards ที่ผ่านมา นางประกาศว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สองเรียบร้อยแล้วจ้า ขาดอะไรก็ขาดได้ แต่ไม่มีสามี ชีวิตก็คงไม่ complete แหละจริงไหม มาต่อกันที่เจนิกกี้กันบ้าง หากใครตามโซเชียล อาจเคยเห็นนางโพสต์รูปประกาศว่าตั้งครรภ์ และแฟนๆของทอมฮอลแลนด์ เข้ามาแซวว่าเขาคือพ่อของเด็กในท้องใช่ไหมคะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อล่ะ อำกันเล่นจ้า เพราะสามีตัวจริงของนางคือแคนเนตซู ผู้เคยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยวัยรุ่นค่ะ แม้ก่อนหน้าจะเลิกกัน แต่กลายเป็นว่าถ่านไฟเก่าคุจะแม่ เพราะในปี สองพันสิบแปด นิกกี้ก็กลับมาคบกับคนรักสมัยเด็กอีกครั้ง และแต่งงานกัน จนมีพยานรับเป็นลูกชายตัวน้อยเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา แต่น่าเสียดายที่ชีวิตคู่ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีข่าวออกมาว่าแคนเนตโดนคดีใหญ่จนถูกจับ และอาจต้องโทษจำคุกนาน สิบ ปีด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทางศาลจะพิจารณาคดีใหม่อีกครั้งราวเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ก็หวังว่าเรื่องราวร้ายๆจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถัดจากความรวย ความฟุ่มเฟือยของสองแม่ไปแล้ว มาดูด้านความสำเร็จกันบ้าง อย่างของ Cardi B ถือว่าชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะจากชื่อเสียง รายได้ โดยเฉพาะความสำเร็จจากเพลง Bodak Yellow เพราะหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ออกไป ก็ฮิตติดชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย เป็นเวลา สาม สัปดาห์ติดต่อกัน แถมทาง Washington Post ยังยก Bodak Yellow ให้เป็นเพลงที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบเจ็ด และได้รับการกล่าวขานจากสื่อสิ่งพิมพ์หลายฉบับ ว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่มีอิทธิพลด้วย ไม่เพียงเท่านั้น นางยังกลายเป็น rapper หญิงคนแรก ที่เพลงได้รับการรับรองโล่เพชรจากสมาคมอุตสาหกรรมแผ่นเสียงแห่งสหรัฐ มียอดขายมากกว่า สิบ ล้านก๊อปปี้ในประเทศ ทั้งหมดนี้การันตีความสำเร็จของคุณแม่ Cardi B ได้เป็นอย่างดี และถ้าถามว่านางคือราชินีเพลงแรปได้ไหม บอกได้เลยว่าเหมาะสมมากๆค่ะ ขณะที่ Nicki Minaj เอง รางวัลการันตีความสำเร็จไม่น้อยหน้า เพียงแค่สี่อัลบั้ม ก็ทำให้คุณแม่ได้ทำลายสถิติบน Billboard Hot หนึ่งร้อย เป็น rapper หญิงคนแรกที่ประสบความสำเร็จในเพลงเดี่ยว ได้รางวัลแพลตินัมเยอะมาก แต่จากอัลบั้ม Pink Friday ได้ถึง สอง รางวัล มียอดวิวรวมกันมากกว่าพันล้าน และยังเป็นนักร้องหญิงคนแรกที่ติดชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ซึ่งขณะนี้ครองลำดับร่วมกับ Taylor Swift ที่มีเพลงฮิตเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม เพลง และซิงเกิลอื่นๆอีกเพียบ เรียกว่าติดชาร์ตบ่อยจน เอฟ ซี ชินเลยแหละ ขณะที่รางวัลต่างๆก็ฟาดหมด ทั้งจาก American Music Awards บี อี ที Awards และอื่นๆยาวเป็นหางว่าว แม้เรื่องเงินในบัญชีจะแตกต่าง แต่การใช้ชีวิต ใช้เงิน และความแซ่บของสองคนนี้กินกันไม่ลงจริงๆ ว่าแต่ใครว่างอยู่ หาน้ำมาดับไฟในตาแอดหน่อยเร็ว ไฟอิจฉาลุกท่วมไปหมดแล้ว ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ